ป๋าไหนแพง้
โอ
ติด
ระวังด้วยนะระวังระวังนะ
ติ๊ก โอเค
โอ้อาการนี่เลยเนี่ย
ใช่เก็บเลยครับผมได้ละ
โอเคครับครับผม
อู้ของทอง
อุ้ยหูฟังอันไหนมันดีกว่าวะเนี่ย
อุ้ยของทอง
มาแม่
<laughs> เอาไปเอาไป
<laughs>
<laughs> อยู่บนพื้นอยู่บนพื้นผมขออันนี้นะ
<chuckles> เอาไปเลยเอาไปเลยค่ะ
ของทอง
ไม่
แสดงว่าเขาไปเปิดตู้มาแล้วเหรอ
ของทองอยู่นี่อ่ะ
ใช่น่าจะ
ให้
เห็นเกาะก่อน
ให้คุณนรินทร์อ่ะ ผมวางพื้นไว้แล้วครับ
เดี๋ยว
แล้วก็เดี๋ยวขอใส่แม็กก่อน ใส่ magazine แป๊บนึง เนี่ยก็คือใส่โหลดตรงนี้เลยเนี่ย <laughs> ระแวงอยู่เนี่ย
<laughs>
อ่านี่เอากระเป๋ามาเลย
ผมผมกันให้อยู่
อืม
ระเบิดหย่อนไหมเราเราเราตรีหมดแล้วเนี่ย
เฮ้ยเจ็ดหกเจ็ดหกสองพอดีเลยเนี่ยโหกระสุนของ เอส เค เอส พอดีเลย
เอาเลยครับเอาเลย
เอาเลยครับเต็มที่
กดกระสุนแบบ
เดี๋ยวต้องเดี๋ยวต้องปลดกระสุนก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเสียงคนคนโดนแย่งของทอง <laughs> เองมือเร็วเร็วไม่ต้องเลย
ผม
น้องไม่ต้องเลยน้องนัดก็เหมือนกันแหละมือเร็วมือเร็วโคตรเลย
เสียงกรีดเรา
ผมจะบอกว่าเมื่อกี้ผมจะเอาเสียงคุณอารินไปตัดช็อต
เอ้ย
โอ้โห
เออว่าไปแล้วถ้าเกิดจะเอากระสุนออกจากไอ้รังเพลิงออกไงเหรอไอ้ตัวปืน เอส เค เอส เนี่ยเดี๋ยวออกไม่ได้
อืมเอาออกไม่ได้อ่ะ
ก็กด กดที่ขวาแล้วก็กดที่อ่ารีเอโม
Remove Ammo
รีมูเอโม
เอออันนี้มันไม่มี remove ammo ดิอันโหลดแมกกาซีนก็ไม่ได้ด้วย